อุ้ยน้องสาว ลิ้นดีมากเลยอ่ะใช้ได้ใช้งานหรือเปล่าหรอ
น่ากลัวน่ากลัว
นี่ไงข้างๆเนี่ยมีคนอยู่คนหนึ่ง
ชิบหายแล้ว จริงปะเนี่ยพลอยเดินเราเดินมาเราเจ็บเลยอ่ะ
ทำไม
ตกหลุมรักก็ใช่ ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจ แถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่ในรายการวอลกชนวินแล้วก็ Channel นะครับผมคุณผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะ ก่อนอื่นนะครับผมขอนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย กดไลค์คลิปนี้ถึง 300 ไลค์นะ คลิปนี้นะครับผมจะมาแต่งเป็นโมอายนะครับผมโมอายนะเขาเรียกว่าโมอายป่าวะ เขาเรียกโมอายนั่นเองนะครับผมจะมาสอนว่ามันแต่งยังไงแล้วเราก็จะแต่งโมอายไปเกรียนคนเหมือนเดิมเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับใครที่เพิ่งมารับชมช่องผมครั้งแรกนะครับช่องของผมมีการแจก Robux ฟรีด้วยนะถ้าคุณไม่อยากพลาดนะครับผมคลิปใหม่นะลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นใครได้เมนแรกรับไปเลย20 Robux ส่วนไลฟ์สดทุกวันอังคารก่อนพฤหัสนะครับผมเวลา1ทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดเด้อเอาละถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับผม let's go ตอนนี้นะครับผมเข้ามาที่หน้า Roblox เว็บไซต์กันแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะคุณผู้ชมครับพิมพ์ในช่อง search นะครับผมว่า WKC แล้วคุณ search เป็นกลุ่มนะครับผมเข้ากลุ่มนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้เข้าเนี่ยผมไม่สามารถแจก Robux ให้คุณได้นะครับนี่เลย Winrocker Family WKC คนอยู่ 70,000 คนนะครับผมเข้ากลุ่มนี้ไว้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าถ้าไม่เข้าเนี่ยผมไม่สามารถแจก Robux ให้ได้ในส่วนของ store นะครับผมใครมี Robux เหลือสัก2 Robux เนี่ยมาอุดหนุนผมได้นะครับผมช่วงของผมเริ่มต้นที่เพียง2 Robux เท่านั้นมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอุดหนุนกันไว้ใครอุดหนุนแล้วขอบคุณมากเลยนะเอาละเอาละเอาละคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนแต่งกันเลยว่ามันแต่งยังไงนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่างแรกที่คุณจะต้องใช้เลยนะครับผมนี่เลยครับผม The Genius Guy Brother นะครับผมราคา 400 Robux นะครับผมเพราะว่าเราจะต้องใช้ส่วนของขานะครับผมเราจะต้องใช้ส่วนของขามันนะครับแล้วก็อย่างต่อไปเลยนั่นคือนี่เลยตัวนี้เลยนะครับผมเราจะต้องใช้ส่วนของตัวมันซึ่งหัวใช้ด้วยไหมผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะอันนี้250 Robux นะครับผมกดซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผมในส่วนของตัวนะอย่างต่อไปเลยนั่นคือ Red Hood นะครับผมนี่เลยครับเป็นแจ็คเก็ตนะครับผมเป็นรูปแบบของ 3D นะครับผมซื้อไปเลยนะครับผม50 Robux อย่างต่อไปเลยอันนี้เป็นเกงฟรีของทาง Roblox นะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเลยนั่นคือ Black Tank Top นะครับผมเรากดซื้อกันไปเลยครับผม50 Robux แล้วก็อย่างสุดท้ายครับผมนั่นคือ Big Stone นะครับผมหรือว่าหัวโมอายนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับผมซื้อทั้งหมดแล้วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับผมอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะต้องเอาของที่ผมใส่อยู่ออกทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ใส่อันนี้ไปใส่นี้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 ด้วยวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันน่ะเฮ้ยแค่นี้ก็ออกมาเป็นโมอาแล้วว่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนขาเอ้ยเปลี่ยนแขนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้แขนเป็นแขนของไอตัวนี่แล้วกันนะตัวคนแคะแล้วกันนะครับแล้วขาโอเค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 ตัวมันดูอ้วนนะเราต้องใส่อุ้ย มันกลายเป็นปลาปักเป้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเลือนอ่ะเอาละคุณผู้ชมครับผมนี่ผมก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวโมอายนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะเกรียนคนยังไงนะครับผมไปดูกันเลยเอาแล้วตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับผมพี่น้องประชาชนทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่าเราจะเกรียนใครได้บ้างนะครับ
บอกว่ากูเกลียดลูกครึ่งมากรู้ป่ะทำไมมันด่ากูโง่อังกฤษไอสัตว์กูไทยแท้
ดูขาโมอายกูซอยดิ <laughs> สวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้ย
สวัสดีครับ
หล่อ
กูครับโมอาย
โอ้ยเขินนะครับเนี่ย
เฮ้ยเสียงเหมือนคนที่ทำชุดเลยวะใช่หรือเปล่าเนี่ย
คนที่ทำชุดคือทำอะไรครับชุดอะไรครับชุดหมูกระทะครับทางนั้นใช่นะครับ
อ๋อใช่ครับเบอร์ขอเบอร์หนะครับขอเบอร์นะครับ
ขอเบอร์หมูกระทะครับ
ผม399เฮ้ยผมซื้อเสื้อพี่นะพี่รู้เปล่า
แล้วเราเอาแล้วพี่ยังไม่รู้จักตัวพี่เองเลยเรารู้จักพี่แล้วครับเนี่ยแต่งตัวเขียวมันเนี่ยร้องเพลงนี้ไอ้นี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมเดมาโกโมซีตาอ่ะจ้าอลิซาเบธของชอบในชีวิตชอบอะไรครับ
อ๋อพี่มันจำกัดตัวเองไม่ได้อะ
พูดมาเลยพี่รู้ความในใจแล้วอะ
ชอบอยู่บ้านครับ
อ๋อโล่งอก
ซาวโตอิสพอ
ตาปิโต
เฮ้ยพ่อแต่นะบอกเมื่อกี้อีได้ยินนะ
ปิดตาปะโตครับ
ปิดตามาโตคืออะไรอ่ะ
แปลว่าพ่อ
เฮ้ยใช่เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่อครับสวัสดีครับ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยบูชิบหายแล้ว
สวัสดีครับชื่ออะไรกันเหรอครับเนี่ยพี่ๆครับผมอยากมีเพื่อนบ้างครับ
ชิบหายแล้วเร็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 วชิตาดเว้ง
ไอ้กบนั่นมันเป็นอะไรครับพี่ๆครับเอาพี่ชื่ออะไรครับพี่บีมเหรอครับชื่อพี่บีมเหรอครับ ไอ้ไม่ใช่หาอะไรครับพี่ชายครับ โอเคครับโอเคครับพี่ชายครับพี่ชายชื่อบีมเหรอครับ
ไอเสียงคุ้นๆนะเนี่ย
ผมถามคำถามอยู่ครับทำไมคุณต้องมาเอ้ยเย็ดโดโมอายเขามีบอดี้การ์ดวะ
เฮ้ย
พวกมึงนี่คุยกันไม่รู้เรื่องนะเนี่ยสวัสดีครับพูดได้ปะครับ
พูดได้ครับพูดได้ครับไม่ได้เป็นใบ
ไม่ได้ถามว่าเป็นใบหรือเปล่าครับถามว่าพูดได้หรือเปล่าเฉย
ผมตาบอด
อ๋อถ้าตาบอดแล้วยายป๊อกเด้งมาครับ
ยายไม่น่าป๊อกเด้ง
ยายบอดเหมือนกันนะ
ได้แค่แต้มเดียว
อ๋อยายได้แต้มเดียว
ยายได้แต้มเดียว
ในชื่อเล่นชื่ออะไรอะครับ
ชื่อเล่นเรียกว่าเซฟก็ได้ครับ
ชื่อเซฟเหรอพูดว่าจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แน่ จะหลอกให้ผมจุ๊บมั่วไม่มีทางหรอก
ผมยืนตรงนี้บอกจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อย
มีคุณ อย่าทำนั้นนะ
เร็วพูดเซฟพูดว่าจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยเร็ว
จุ๊บมั่วเหรอ
จุ๊บมั่วแบบเซ็กซี่จุ๊บมั่ว
โอเคได้ผมจะพูดแล้วนะ3 2 1จุ๊บมั่ว
มันยังไม่เซ็กซี่อ่ะมันต้องเซ็กซี่กว่านี้ดิเซฟ
ก็คุณบอกให้พูดจุ๊บมั่ว
จุ๊บฟังนะเซฟนะจุ๊บมั่ว เร็วเซฟเร็ว
เริ่มนะโอเคจุ๊บมั่วใช่ไหม
จุ๊บมั่ว
จุ๊บมั่ว
ชื่อเล่นชื่ออะไรอะครับ ชื่อชาคริสเหรอเราพูดว่าเบคอนจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยดิ มันเบาไปอะมันเบาไปอะอีกนิดนึงได้ไหม
เบคอนจุ๊บมั่วใช่ไหม
อ่ะไม่สมามาเสียมาเสียมาอยู่มาสุกอ่ะ
啊不香不香不香什么呀？
อุ้ยน้องสาว ลิ้นดีมากเลยอ่ะใช้ได้ใช้งานหรือเปล่าหรอ
น่ากลัวน่ากลัว
น้องสาวได้ใช้งานไหมน่ะโอ้โหมีความสามารถนะเนี่ยรู้เปล่า
เนี่ย
เนี่ยโมไอวายร้ายเซฟพูดดิโมไอวายร้าย
โมไอวายร้าย
มึงนั่งอยู่อะเหงาปะ
ว่า
เอ้าพูดได้เหรอขอโทษ ขอโทษคิดว่ามีพวก FK อยู่ก็เลยมาด่าเล่น
ไม่เราทำแลบอยู่ไง
อ๋อทำแลบอยู่เหรอ
ทำแลบ
อ๋อสร้างแลบขึ้นมาเลยนะ
ไม่
เป็นนักวิทยาศาสตร์แน่เลย
เดี๋ยวมาทางไทยสห hardcore ตกใจ
พลอยเดินเราเดินมาเราเจ็บเลยอะ
ทำไม
ตกหลุมรัก แต่เข้ามา hardcore มากเลยนะ
เข้ามา hardcore นะ
พลอยพูดไอ้คำนี้ให้หน่อยได้ไหมบอกว่าสวัสดีค่ะจุ๊บมั่วขอครั้งเดียวได้ปะ
สวัสดีค่ะจุ๊บมั่ว
ขอแบบเซ็กซี่กว่านี้จุ๊บมั่ว
จุ๊บมั่วไม่ได้
นิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงมันจะได้แล้ว
จะได้แล้ว
จะได้แล้ว
สวัสดีค่ะจุ๊บมั่ว
ตำรวจอยู่ตรงนั้นคุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
ปวดฉี่คนนึงอ่ะ
คุณตำรวจพูดว่าแบบโมไอหล่อจังเลยจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไปคือโมไอวะ
กูคือโมไอ
อ๋อ
ครับ
ดูภูมิใจได้สัตว์เวลขึ้นเนี่ย
โมไอหล่อจุ๊บเบย
จุ๊บมั่วด้วย
ใช่ไหมวะจุ๊บมั่ว
ขอใหม่อีกทีนึงขอใหม่อีกทีนึง
โม เฮียทุเรศ
สบายดีป่ะยืนอยู่ถ้าเหงาบอกได้นะ
สบายดี
โอเค ยืนอยู่กับใครครับเนี่ย
นี่ไงข้างๆเนี่ยมีคนอยู่คนนึง
ชิบหายแล้วจริงปะเนี่ย
อ้าวจริง
ไม่มีคนอยู่ตรงนี้มีแค่คุณกับผมสองคน
ไม่นี่ไงยืนอยู่เนี่ยนี่เขาพูดหวัดดีคนอยู่
ชิบหายแล้ว
พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นใช่เหรอ
บักเปล่า
ป้าแป๊บนึง
ลอง
ฮัลโหลทุกคนคุณตำรวจตรงนี้มีคนยืนกี่คนเนี่ยตรงนี้มีคนยืนไหมตรงผมเนี่ยตรงนี้มีไหม
ตอนนี้ถ้ารวมทั้งหมดเลยอะถ้ารวมพี่ด้วยก็6อะครับ
ก็แค่6น้องคนนี้เห็นเป็น7ได้ไงอะเนี่ยไอ้น้อง
ข้างๆนี้มันมีคนไง
พี่เอาป้อมตำรวจมาลงได้ป่ะครับ
เอาป้อมตำรวจลงทำไมเขาเห็นแค่เห็นผีเอาป้อมมาลงทำไม
ผมอยากเอาป้อมตำรวจมาลงหน่อยอะ
เฮ้ยน้องสาวสรุปตรงนี้มีผีอยู่เหรอเนี่ย
เราจะได้ทำงาน
ไม่ใช่ผีเขาเป็นคนนั่นแหละพี่บักเอง
เขาพูดได้ด้วยเหรอ
เนี่ยก็คุยกันอยู่เขาบ่นอยู่เนี่ยว่า ไม่เห็นได้ไง
เฮ้ยคุณตำรวจเห็นป่ะเนี่ยอยู่ข้างหน้าผมมีคนป่ะ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วพี่
หายแล้วกูถอยดีกว่า
ตำรวจถอยแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยสรุปตอนนี้ที่เหลืออยู่ตอนนี้มีอยู่แค่5คนใช่ป่ะ
ใช่
6ละ7ละ
6 มีแปดเนี่ย
เฮ้ย8ได้ไงน้องสาวไม่นะ
ไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละ
เขาอาจจะมายืนอยู่ที่จุดพักใจตรงเนี้ยมาเป็นปีแล้วก็ได้นะเพื่อรอหนูมาอยู่กับเขาแล้วหนูก็ต้องตามเขาไป
เขาบอกว่าเขาเพิ่งเข้ามา2 ชั่วโมงเนี่ย
เขาเพิ่งเข้ามาด้วยมันได้ยินเนี่ยเขาคุณตำรวจเขาคุยกันจริงจังเลยอะ
โอ้โห
เป็นตุเป็นตานะเนี่ยเป็นตุเป็นตานะเนี่ย
คุณตำรวจจับดิจับคนนี้ไปเลย
ไม่เอา
ปั่นป่วนเจ้าพนักงานนี่มันแจ้งความเท็จ
โอ้แล้วตกลงว่ามันมีกี่คนวะ
มันไม่มีสักคนมีแค่เราเนี่ยก็จบกันไปแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณชอบคลิปนี้กันไหมถ้าคุณชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บมั่ว นี่คุณนั่นแหละผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะมีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาสทีเชิ้ตเสื้อที่มี2ชั้นเสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกงแล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาวมีลายเส้นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ Winrocker Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า winrocker Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันสามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ